Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่กับ Suzuki XL เจ็ด ใหม่ คันนี้นะฮะ ไม่มีอะไรได้เปลี่ยนแปลงไปมากมาย อยากจะนำเสนอในเรื่องของอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆ ที่เพิ่มเข้ามาในรถเช่น Wireless Charge แต่สิ่งที่ชอบมากๆ กล้อง Built-in นะครับที่ติดไว้ record ถามว่ากล้องทุกวันนี้สำคัญไหมสำคัญแต่ว่า Suzuki XL เจ็ด นะเป็นคันแรกที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะฮะรวมถึงจอ แอล อี ดี วิทยุใหม่ หน้าตาจะดูเหมือนเดิม แต่ว่าเป็นของใหม่ record สามารถดูได้ที่จอ รวมไปถึงสามารถต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ จากมือถือแล้วก็ดูหนังได้ ในระหว่างที่รถวิ่งก็ได้นะครับ กล้องหน้ารถนี่ถือว่ามีความจำเป็นมาก ๆ กับการใช้รถใช้ถนนในทุกวันนี้นะครับ อันนี้ก็คือ XL เจ็ด ในส่วนที่มีการปรับปรุงใหม่แต่ว่าอื่นๆ ก็คือเครื่องยนต์ พันห้าร้อย ซีซีเกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีด วันนี้เราอยู่บนดอยช้างนะฮะขับกันขึ้นมาถึงบนดอยช้างนี่จากจังหวัดเชียงรายขึ้นมานี่ต้องบอกว่านั่งกันมา สาม คนมาเรื่อยๆ สบายๆครับ รถเป็นรถสไตล์ครอบครัวนะฮะขับดีพวงมาลัยดี อัตราเร่งบางช่วงชันๆ มากๆ เกียร์ก็มีความฉลาดเหมือนกันเปลี่ยนเกียร์เป็นจังหวะให้เราขึ้นได้ ง่ายๆฮะขับขึ้นมาง่ายๆ ไม่ได้ลำบากอะไร เป็นอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ เอ็ม พี วี ผมว่าน่าใช้มากๆ นี่คือหนึ่งคันรถที่มาจากอินโดนีเซียนะคันนี้นี่อีกหนึ่งคันน่าสนใจจริงๆ ในกลุ่มมินิ เอ็ม พี วี แบบนี้ XL เจ็ด น่าสนใจมากๆ และสำหรับภายในเนี่ยนะกล้องเป็นแบบ built-in ที่มาจากโรงงานนะครับ วิทยุหน้าตาเหมือนเดิมดูเหมือนเดิม แต่ว่าเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด รวมไปถึง Wireless Charger อันนี้มาจากซัพพลายเออร์ชุดเดียวกัน วางโทรศัพท์กดปุ่ม จอนี่เป็นมอนิเตอร์ กล้องสามารถ record นี่ แล้วก็จอนี่เป็นมอนิเตอร์ record ใส่ SD card เท่านั้นแล้วเราก็เอา SD card เนี่ยไปเสียบ ยังไม่มีแอปพลิเคชันที่ดึงออกมานะครับ แต่กล้องนี้จะบันทึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนอกถ้ามีการชนหรือมีการสั่นสะเทือนที่รถก็จะ record ไว้ ส่วนนี้จะไม่ถูกลบกล้องก็จะเก็บภาพไปเก็บภาพไปเพื่อเอาไปใช้ในเหตุจำเป็น อีกสิ่งหนึ่งใครที่ใช้ XL เจ็ด ในรุ่นเก่าสามารถติดตั้งเพิ่มได้ ชุดนี้นะฮะกล้องจอแล้วก็ Wireless Charge ใครที่ใช้ XL เจ็ด อยู่อยากได้ออปชันนี้เพิ่มติดต่อได้ที่โชว์รูมครับและนี่ก็คือ Suzuki XL เจ็ด ใหม่นะครับ ที่เรามาทดลองขับกันในวันนี้ ต้องขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ ทุกท่านที่ติดตาม มีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามานะฮะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ